อ่ะมาถึงวิธีที่สองนะคะก็คือการหา volume ของปริมาตรนะคะที่เกิดจากการหมุนพื้นที่ภายใต้เส้นโค้งเนาะ อ่ะวิธีแรกคือวิธีจานหมุนนะคะ dishwasher method แล้วก็วิธีที่สองเนี่ยจะเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะก็คือจะเรียกว่าเป็น cylindrical shell method เนาะภาษาไทยก็คือวิธีการลอกเอ่อวิธีเปลือกทรงกระบอกนะคะไอเดียของวิธีเปลือกทรงกระบอกก็คือเราพยายามที่จะแบ่งไอ้เจ้าตัวเอ่อ volume นะคะออกเป็นชั้นๆ ก็คือเหมือนกับว่าค่อยๆลอกเปลือกมันออกมานะคะ เพราะงั้นถ้าสมมติพี่แบ่งไอ้เจ้าตัวปริมาตรที่เราอยากได้นี่คือสีฟ้าเนาะ เกิดมาจากการหมุน area ตรงนี้นะคะ ภายใต้เส้นโค้ง fx เนาะ แล้วก็ช่วงอยู่ระหว่าง a ถึง b นะคะ เป็นช่วงของค่า x นะ เราหมุนอันนี้หมุนรอบแกน x นะคะ ปริมาตรที่ได้ก็จะหน้าตาอย่างนี้ นะคะ คล้ายๆเค้กเมืองตรัง <laughs> แล้วเราก็จะไอเดียคือเราพยายามที่จะแบ่ง volume อันนี้นะคะ ออกเป็น layer นะคะ หน้าตาอย่างนี้สมมติพี่แบ่งเป็นสี่ layer ใช่ไหม อันนี้ห้า layer นะคะ ก็คือจะได้แบบหน้าตาอย่างนี้ เป็นทรงกระบอกห้าอันนะคะ คล้ายๆต้นกล้วย ถ้าสมมติพี่หยิบหนึ่ง layer นะคะ ออกมาดูเนาะอ่ะมันก็จะได้หน้าตาเป็นทรงกระบอกนะคะ ก็เลยเป็นชื่อวิธีว่าเปลือกทรงกระบอกนะคะ เพราะว่าลอกออกมาแล้วเนี่ยหนึ่งเปลือกเนี่ยมันเป็นรูปทรงกระบอกนั่นเอง ถ้าสมมติเราเอาไอ้เจ้าตัวเปลือกทรงกระบอกนะคะ อันนี้มาคลี่ออกมาเนาะ เราก็จะได้ว่ามันจะเป็นเอ่อ prism นะคะฐานสี่เหลี่ยมใช่ไหม เพราะว่าถ้าเราคลี่ออกมาปั๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ที่มีความหนา พี่ให้ความหนาเป็น delta x นะคะ ก็คือเป็น ความกว้างของช่วง x ที่เราแบ่งนะคะ เป็น delta x คราวนี้เนี่ยพอลอกเปลือกทรงกระบอกออกมานะคะ เราจะเห็นว่าไอ้เจ้าตัว prism ของเราเนี่ย ฐานของเราเนี่ยค่ะ base ของเราเนี่ยค่ะ มันจะมีความยาวเท่ากับความยาวของเอ่อเส้นรอบวงนะคะของเปลือกทรงกระบอกเนาะเพราะงั้นเส้นรอบวงเนี่ยสูตรของเส้นรอบวงคือสอง pi r ใช่ไหมแต่ว่าในที่นี้เนี่ยรัศมีของเราอะค่ะ radius ของเรามันจะเป็น x เนาะ แสดงว่า c ของเราคือสอง pi x ใช่ไหมคะ เพราะว่ารัศมีเป็น x เพราะงั้นเราเอาไอ้เส้นสีส้มเนี่ยค่ะออกมาขึงเนาะ มันจะยาวเท่ากับเส้นนี้พอดีถูกปะอ่ะแสดงว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเราอะค่ะ มันจะยาวสอง pi x แล้วก็ไอ้เจ้าตัวทรงกระบอกอันนี้นะคะ มันสูง fx เนาะ ก็คือสูงแบบเป็นค่า y อะแต่ว่า y ของเราคือ fx ไง แสดงว่ามันกำลังสูง fx นะคะ อันนี้คือความสูง อ่ะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราลอกเปลือกทรงกระบอกออกมาหนึ่งอันนะคะ มันจะมีปริมาตรเท่ากับ เอ่อ ก็ใช้สูตรพื้นที่ฐานคูณสูงนะคะ ธรรมดาเลย พื้นที่ฐานเป็นสอง pi x ใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ คูณด้วยสูง fx นะคะ แล้วก็คูณด้วยความหนา delta x ทันปะ อันนี้ก็คือพื้นที่ฐานเนาะ อ่ะพื้นที่ฐานก็คือกว้างคูณยาวธรรมดาใช่ไหม เพราะว่าแบบพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือกว้างคูณยาวนะคะ แล้วก็ delta x ตัวนี้ก็คือมองเป็นความสูงนะคะ ความหนาความสูงของมันนั่นเอง แสดงว่า หนึ่ง เปลือกทรงกระบอกเนี่ย volume ของมันเป็น สอง pi x fx delta x ใช่ไหมคะ อันนี้คือพี่ใส่เป็น vi แล้วกันเนาะ ก็คือเปลือกเดียว แต่ถ้าสมมติเราเอาหลาย ๆ เปลือกมาบวกกันนะคะ ก็คือสมมติเราแบ่งไอ้เจ้าตัวเปลือกทรงกระบอกทั้งหมด n เปลือกแล้วกันนะ แสดงว่า volume ของเราเนี่ยก็สามารถนิยามให้มันเป็นตัวนี้ได้นะคะ ก็คือ summation ของ i เท่า หนึ่ง ถึง n แล้วก็ใส่เป็นปริมาตรนะคะ เป็น volume ของแต่ละแผ่นเนาะสมมติพี่แบ่งช่องแล้วก็ให้เจ้าตัวเจ้าตัว x ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยชื่อ xi นะคะ แล้วก็ความหนา delta x เนาะ เพราะงั้นถ้าสมมติพี่จะลด error นะคะของการแบ่ง n ช่อง สมมติพี่แบ่ง n ช่องปั๊บเนี่ย มันก็ยังแบบไม่ใช่ volume ซะทีเดียวใช่ปะมันก็จะยังมีขอบขอบที่มันเป็น error นะคะ เพราะงั้นถ้าเราจะลด error ตรงนี้ เราจะต้องแบ่งเปลือกทรงกระบอกเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดนะคะ พี่ก็จะบอกว่างั้นพี่ take limit n ให้เข้าใกล้ infinity ดีไหมก็คือแบ่งเปลือกเนี่ยเป็น n เปลือก โดยที่ n เข้าใกล้ infinity ไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่างั้นจะให้ volume เนี่ยเป็นคนนี้เนี่ยแหละ เวลาเราเจอ limit นะคะ ชนกับ summation เมื่อไหร่เราเปลี่ยนเป็น integral นะคะ ก็จะเป็น integrate เนาะของ สอง pi x นะคะ fx เนาะ แล้วก็เปลี่ยน delta x ให้เป็น dx นะคะ แล้วก็เรา take ขอบเขตของการ integrate ตั้งแต่ a ถึง b นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นที่มาของสูตรนะคะอ่ะได้นะ summarize นะ เพราะงั้นไอเดียก็คือเราพยายามที่จะลอกเปลือกทรงกระบอกนะคะ ออกมาเป็นแผ่นๆเนาะ แล้วก็ หนึ่ง แผ่นเนี่ยมันจะเป็นเอ่อปริซึมหน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เพราะงั้นปริมาตรก็จะเป็น สอง pi xfx นะคะ ก็มาจากพื้นที่ฐานคูณสูงเนาะ แล้วก็คูณด้วยความหนาของมันนะคะ ก็คือ delta x เพราะฉะนั้นเปลี่ยนฟอร์มให้มาเป็นฟอร์มที่อยู่ในรูปของการ integrate ก็หน้าตาแบบนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้ไปดูโจทย์กันดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นอันนี้บอกว่าเออเราจะเอ่อมี volume นะคะที่เกิดจากการหมุนเนาะของพื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ เวลาเราไปทำโจทย์เนี่ยบางทีข้อสอบเขาอาจจะแบบไม่ได้ให้รูปมานะคะ อันนี้คือพี่เอ่อใส่รูปมาให้เราจะได้แบบว่า <laughs> จินตนาการได้ง่ายๆนะคะ ว่ามันแบบหน้าตาประมาณไหน อ่ะ อันนี้คือ region ที่เรากำลังจะหมุนใช่ไหมก็คือใต้ curve อันนี้นะคะ แล้วก็เส้นตรง y เท่าศูนย์ก็คือแกน x เนาะ เรากำลังจะเอาสีม่วงเนี่ยไปหมุนนะคะ รอบแกน y อ่ะเพราะงั้นอันดับแรกเลยก็คือให้เรา sketch cylindrical shell ของเราออกมาก่อนนะคะ แผ่นเปลือกทรงกระบอกของเราก็อาจจะแบบวาดเอ่อทรงกระบอกขึ้นมาคร่าวๆก็ได้นะคะ มองเป็นหนึ่ง layer ที่เกิดจากการหมุนเนาะ อ่ะเพราะงั้นพี่ก็สเก็ตทรงกระบอกพี่ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องรู้ก่อนนะคะว่า integrate ของเราเนี่ยจะ integrate เทียบตัวแปรอะไรนะคะ ตัวแปร x หรือว่าตัวแปร y เอ่อเจ้าตัวแปรที่เราจะ integrate เทียบเนี่ย มันจะได้มาจากเอออย่าลืมว่า dx ของเราเนี่ยมาจาก delta x ถูกไหมแล้ว delta x ก็คือความหนา เพราะงั้นมันก็จะมาจากความหนาของเปลือกทรงกระบอก เพราะงั้นเราก็แค่ดูว่าไอ้เจ้าตัว cylindrical shell ของเราเนี่ย เปลือกทรงกระบอกของเราเนี่ย มันหนาที่ delta x หรือมันหนาที่ delta y นะคะ เช่นอันนี้มันหนาที่ delta x เนาะ แสดงว่าเรากำลังจะ integrate เทียบ dx ถูกไหมอ่ะ แล้วก็ใส่เลยนะคะสอง pi หน้าที่เราคือต้องหา r กับ h มาเติมนะคะ เออลืมพูดเลย จริงๆ แล้ว formula อันนี้เนี่ย มันก็เวลาเราทดได้ใจนะ เราก็ทดง่ายๆ เรามองเสมือนว่าเรากำลังหาสอง pi r h อะถูกไหมสอง pi r h เนี่ย ถ้าเราจำได้ตอนที่เราเรียนมต้นมปลายอะมันจะเป็นสูตรของการหาพื้นที่ผิวข้างของเจ้าตัวทรงกระบอกนะคะ หรือว่า lateral area ของ cylinder เนาะ เพราะ lateral area ของ cylinder ที่รัศมี r สูง h เนี่ย มันก็คือสอง pi r h ไง ใช่ไหมแสดงว่าจริงๆ แล้วเนี่ย เรากำลังแค่แบบ integrate เปลือกทรงกระบอกอะเพราะงั้นหน้าที่เราคือก็ต้องไปหาว่าแบบรัศมีคือใครนะคะ r คือใคร ความสูงคือใครนะคะ h คือใครแค่นั้นเอง แล้วเราก็เอามาใส่ขอบเขตให้ตรงกับตัวแปรที่เราต้องการจะ integrate นะคะอ่ะเพราะงั้นเรามาเติมกันดีกว่า เอ่อเจ้าตัว r ของเรานะคะ รัศมีในที่นี้ก็คือค่า x เนาะใช่ไหมเพราะว่ารัศมีเนี่ยมันคือตรงนี้ มันคือตรงนี้ อ่ะแสดงว่าพี่ก็ใส่ x เป็นรัศมีนะคะ radius เป็น x เนาะ แล้วก็ height นะคะ ความสูงนะ ความสูงก็คือ เอ่อ ค่าของฟังก์ชันเลยใช่ปะเออ เพราะงั้นความสูงก็คือตรงนี้นะคะ เพราะงั้นมันก็คือค่า y ธรรมดา แต่ค่า y ของเราเนี่ยคือ สอง x กำลังสองลบ x กำลังสามไง มันก็จะหน้าตาแบบประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยความที่เรา integrate เทียบตัวแปร x เนาะ เราก็ต้องใส่ขอบเขตของ x นะคะอันนี้พี่แอบหาจุดตัดแกน x มาให้แล้วนะคะ ก็คือ integrate ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองเนาะแค่นี้เลย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะคะ เราก็แบบไปนั่ง integrate เอา เหมือนที่เราแบบเออเรียน integrate กันมานะคะ พี่อาจจะดึง สอง x ออกมาก่อนเนาะ อ่ะ แล้วก็ด้านในเป็นแบบ ก็คูณเข้าไปแล้วก็ integrate ตรงๆ อันนี้ไม่ integrate ได้ไหมเนี่ย แอบขี้เกียจอะเออ สอง x กำลังสามลบด้วย x กำลังสี่ dx นะคะสักหน่อยก็ได้สอง พายแล้วก็เออสองส่วนสี่ x กำลังสี่ใช่ปะลบด้วยหนึ่งส่วนห้า x กำลังห้านะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงสองเนาะ พี่ฝากไปคิดเลขต่อแล้วกันนะ ขออนุญาตดูโพย เออ สักครู่หนึ่ง It should be สิบหกพายส่วนห้านะคะ โอเค ได้เนาะฝากไปคิดเลขต่อเองนะคะ ขอแค่แบบฝึกตั้ง integrate เป็นก็โอเคแล้ว ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมาก แค่คิดเลขเฉยๆ อ่ะผ่านนะ เพราะงั้นไอเดียก็คือไปสเก็ตมาก่อนนะคะ ว่าแบบไอเปลือกทรงกระบอกของเราเนี่ยหน้าตายังไงนะคะ แล้วก็ตั้ง integrate เลย ดูว่าแบบเอ่อเจ้าตัวความหนาของเราเนี่ยมันคือตัวแปรที่จะใช้ในการ integrate นะคะ แล้วก็ช่วงของตัวแปรก็คือเป็นช่วงของเออแล้วแต่ถ้าเรา integrate เทียบ x แล้วก็ใส่ช่วงของ x นะคะ ถ้าเรา integrate เทียบ y เราก็ใส่ช่วงของ y หน้าที่เราคือตั้งสอง pi ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เติม r เติม h แค่นั้นเองให้มัน match นะคะ อ่ะ ได้เนาะ มาตัวอย่างถัดไปนะคะ ก็อาจจะแบบวุ่นวายนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ area ที่ bound ด้วย curve เดียวแล้วนะคะ แต่ว่าเป็น area ที่ bound ด้วยสอง curve นะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเหมือนเดิมเลย เราก็แบบไป sketch area มาก่อนนะคะ แล้วเราก็สร้างเอ่อ cylindrical shell ขึ้นมา เปลือกทรงกระบอกขึ้นมานะคะ ปรากฏว่าข้อนี้เนี่ย เปลือกทรงกระบอกเราหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คือด้านบนเนี่ยเป็นฟังก์ชัน y เท่า x เนาะ ด้านล่างเป็น parabola นะคะ y เท่า x กำลังสองอ่ะ อันดับแรกหาตัวแปรของการ integrate ก่อนนะคะ อันนี้เป็นการ integrate เทียบตัวแปร x เนาะ เพราะว่าความหนาของเปลือกทรงกระบอกคือ delta x นะคะ เราก็ใส่เลย dx วางไว้ข้างหลังก่อน เอ่อโอเค คราวนี้ด้วยความที่เราใช้ตัวแปร x เนาะ แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องการขอบเขตของค่า x นะคะ มาเป็นขอบเขตของการ integrate ใช่ไหม แสดงว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปแก้สมการก่อนนะคะ อ่ะ พี่ก็จะให้ y เท่าหนึ่งเอ้ย y เท่า x เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ y เท่า x กำลังสองเป็นสมการที่สองเนาะ เนื่องจากเราต้องการขอบเขตของค่า x เฉยๆนะ เพราะฉะนั้นพี่หาค่าค่าของตัวแปร x ก็พอแล้ว อ่ะ ก็จับ y สองข้างมาเท่ากันเนาะ แล้วก็ factor นิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ x เท่าศูนย์กับหนึ่งเนาะ แสดงว่าจุดตัดมีสองที่ใช่ไหมที่ x เป็นศูนย์ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ x เป็นหนึ่งตัวหนึ่งได้ขอบเขตของการ integrate เรียบร้อย ขั้นตอนถัดไปนะคะ มาเติมว่าใครคือ radius นะคะ ใครคือรัศมีนะ แล้วก็ใครคือความสูงนะคะ ใครคือ height เอ่อเพราะงั้นรัศมีก็คือ radius ก็คือค่า x ตรงนี้นะคะอ่ะค่าของความสูงนะคะ ดูดีๆนะ ค่าของความสูงในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ฟังก์ชันแค่ฟังก์ชันเดียวละ แต่ว่าจะต้องเป็นฟังก์ชันด้านบนลบด้วยฟังก์ชันด้านล่างนะคะ เราอยากจะได้ height ที่เป็นเส้นสีแดงตรงนี้ใช่ไหม เพราะงั้นค่าของมันเนี่ยก็จะต้องมีค่าเป็นเอาฟังก์ชันด้านบนลบด้วยฟังก์ชันด้านล่างนะคะ แต่ว่าตอนนี้อย่าลืมว่าเราต้องการ integrate เทียบตัวแปร x เนาะ แสดงว่าฟังก์ชันที่เราต้องการเขียนเนี่ยก็คือต้องเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในฟอร์มของ x นะคะ แสดงว่าด้านบนพี่เอา x มาเนาะ ด้านล่างพี่เอา x กำลังสองมา ทันไหม แสดงว่าเอาบนลบล่างนะคะ ก็จะได้ความสูงของเปลือกทรงกระบอก อ่ะ เพราะงั้นเอามารวมล่างกันสิ ใช้ r เป็น x นะคะ ใช้ความสูงเป็น x ลบ x กำลังสองนั่นเอง ก็เสร็จแล้วนะคะ คนนี้คือ r คนนี้คือ h ของเรา อ่ะ ที่เหลือก็ไป integrate ตรงๆนะคะ อาจจะดึงสองพายออกมาก่อน แล้วก็ค่อยคำนวณ integrate ด้านหลังก็ได้ ขอแอบดูโพยนิดนึงนะคะ จะตอบพายส่วนหกนะคะ ฝากไปคิดเลขนะ โอเค อ่ะ คราวนี้มาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ความแฟนตาซีของการทำโจทย์แบบนี้เนี่ยก็คือเวลาเราไปเจอโจทย์เนี่ยค่ะ เขาอาจจะไม่ไม่ได้ให้รูปมานะคะ หน้าตาแบบประมาณนี้ อ่ะ เออ เดี๋ยวนะ พี่ควรจะให้ example นี้สักหน่อยดีไหม เผื่อใครไปเจอข้อยากนะคะ ก็คือเวลาความวุ่นวายชีวิตเนี่ยมันจะบังเกิด ถ้าสมมติว่าไอ้เจ้าตัว curve ของเราเนี่ยมันไม่ได้หมุนบนแกน x หรือมันไม่ได้หมุนบนแกน y นะคะ แต่มันไปหมุนบนเส้นตรงเส้นอื่นก็ได้เหมือนกัน เราก็แค่สติเยอะๆนะคะ แล้วเราก็ดูว่าแบบใครควรจะเป็น r ใครควรจะเป็น h นะคะ ของ shape ที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยว ห้าจุดหนึ่งเก้า สักหน่อยแล้วกันเนาะ เผื่อเราไปเจอหมุนรอบแกนอื่นนะคะ อันนี้อยากจะได้ volume นะคะ ที่หมุนโดยใช้ขอบเป็นพาราโบลาเนาะ y เท่ากับ x ลบ x กำลังสองนะคะ แล้วก็ y เท่ากับศูนย์ก็คือปิดล้อมด้วยแกน x ใช่ไหม แต่ว่าจะหมุนรอบเส้นตรง x เท่ากับสองนะคะ อ่ะ เพราะงั้นถ้าหมุนรอบเส้นตรง x เท่ากับสอง พี่ก็เอ่อตีเส้นตรงอันนี้ขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็พี่ก็สร้างทรงกระบอกเหมือนเดิมเลยนะคะ ทรงกระบอกพี่ก็จะแบบหน้าตาเป็นทรงกระบอกสีส้มตรงนี้ นะคะ หน้าที่เราคือไปดูดีๆนะคะ ว่าใครเป็น x แล้วก็ใครเป็น ขอโทษที ว่าใครเป็น r แล้วก็ใครเป็น h นะคะ อ่ะ อันดับแรกพี่จะดูว่าต้อง integrate เทียบตัวแปร x ใช่ไหมคะ เพราะว่าความหนาของทรงกระบอกเนี่ยมันคือ delta x เนาะ อ่ะ พี่ก็ตั้งเลย volume ของพี่เนี่ยจะเทียบแกน x นะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวพี่จะใส่ขอบเขตของการ integrate เนาะ ขอบเขตของการ integrate ก็ต้องเป็นขอบเขตของค่า x นะคะ ขอบเขตของค่า x เนี่ย อันดับแรกก็น่าจะต้องไปหาจุดตัดแกน x มาก่อนใช่ไหมอ่ะ เพราะงั้นหาจุดตัดแกน x นะคะ ก็คือต้องไปเซตฟังก์ชันให้มีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหม แล้วก็ factor นะคะ ก็จะได้จุดตัดมาสองที่เนาะ ก็คือที่ x เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ที่ x เป็นหนึ่ง แสดงว่าตัวนี้ x เป็นหนึ่ง เพราะงั้นขอบเขตของการ integrate ก็คือศูนย์ถึงหนึ่งนะคะ โอเค อ่ะ คราวนี้มาเติมนะคะ สอง pi r h ตอนหน้าที่เราก็คือไปหาว่าใครคือรัศมี ใครคือ r นะคะ ใครคือ h ก็คือความสูงนะคะ เพราะงั้น เอ่อ เจ้าตัว r ตัวนี้เราดูดีๆ เออ ให้ระวังมากๆนะคะ เวลาเราไปเจอการหมุนรอบแกนอื่นนะ r ของเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ตัวแปร x หรือว่าตัวแปร y อย่างเดียวนะคะ อ่ะ ในที่นี้ก็คือ r ของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นความยาวของส่วนของเส้นตรงสีส้มตรงนี้ใช่ไหมที่พี่สเก็ตขึ้นมา ส่วนของเส้นตรงสีส้มเนี่ย อ่ะ อย่าลืมว่าตรงเนี้ยจากศูนย์ไปถึงตรงเนี้ยมันคือค่า x นะคะ แต่ว่าจากศูนย์ไปจนถึงเส้นตรงเนี้ยมันคือสอง เพราะงั้นถ้าสมมติเราอยากได้เส้นตรงสีส้ม ตรงนี้จะต้องมีค่าเป็น สองลบ x ทันไหม ก็คือเหมือนกับว่าเอาสองที่เป็นความยาวทั้งหมดนะคะ มาลบด้วยค่า x เนาะ อ่ะ ก็จะได้ความยาวส่วนของเส้นตรงสีส้มที่เป็นรัศมี radius ของเราเนี่ย สองลบ x นะคะ แสดงว่าพี่จะต้องใช้รัศมีให้เป็น สองลบ x เนาะ ทันไหมเส้นตรงสีส้มนะคะ ใครไม่ทันก็กลับไปฟังอีกครั้งนะคะ เออแล้วก็ความสูง ความสูงของพี่ก็ยังจะต้องเป็นค่าของฟังก์ชันปกติเลยใช่ไหมแสดงว่าสีแดงของพี่เนี่ยก็คือค่า y ธรรมดา แต่ว่าเราอยากได้ y ในรูปของ x เนาะ ก็จะต้องใช้เป็น x ลบ x กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ก็แทนความสูงด้วย x ลบ x กำลังสองนั่นเอง ก็เสร็จแล้วนะคะ ที่เหลือก็แค่ไป integrate ปกติเลย เห็นไหม อ่าได้ปะเพราะงั้น เออ <laughs> ไอเดียคือแค่ต้องวาดทรงกระบอกให้ถูกอะแล้วก็ไปดูว่าใครเป็นรัศมีนะคะ แล้วก็ใครเป็นค่าความสูงแค่นั้นเลย อ่ะ อันนี้ฝากไปทำต่อเองนะ อันนี้แบบพี่ไม่มีโพยอะเออเราแบบไปนั่ง integrate เองได้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์เข้าเอ่อ Gemini Pro หรือว่า Wolfram Alpha เพื่อที่จะให้มันคำนวณ integrate ก็ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้ขออนุญาตข้าม ขอฝากทิ้งไว้แค่เทอมของการ integrate นิดนึง มาความแฟนตาซีของการทำโจทย์ section นี้นะคะ ก็คือ เอ่อ เวลาเราไปเจอข้อสอบเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ให้รูปมานะคะ <laughs> เราอาจจะต้องฝึกสเก็ตรูปเองนะคะ อ่ะอันนี้ก็บอกว่าให้ใช้ cylindrical method เนาะในการ generate volume นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นพี่อันดับแรกพี่ก็วาด curve ก่อน y เท่า x กำลังสามหน้าตาอย่างนี้เนาะปึ๊บนะคะ แล้วก็ตัดแกน x ที่ศูนย์แล้วก็เขาบอกว่าอยากจะได้ให้บาวด้วยเส้น y เท่าศูนย์ x เท่าหนึ่งแล้วก็ x เท่าสองนะคะ x เท่าหนึ่งก็หน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวขอใช้สีอื่นแล้วกันอ่ะ x เท่าหนึ่งเส้นตรงแนวตั้งนะคะ สมมติ x เท่าสองหน้าตาอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ปิดล้อมด้วยแกน x ก็คือได้ area สีม่วงตรงนี้ อยากจะให้หมุนรอบแกน y นะคะ หมุนรอบแกน y แสดงว่าเราสร้างแกนหมุนนิดนึงหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็สติเยอะๆนะคะ แล้วก็วาดทรงกระบอกให้ถูกเนาะพันพี่ก็จะสร้างทรงกระบอกหน้าตาเป็นอย่างนี้ สมมติหยิบมาหนึ่งเปลือกนะคะ ทรงกระบอกพี่ก็จะหน้าตาแบบประมาณนี้ โอเค แสดงว่า เอ๊ะ ขอวาดให้มันแบบ symmetric กว่านี้นิดนึง แสดงว่าทรงกระบอกพี่หน้าตาอย่างนี้ โอเค เพราะงั้นความหนาของทรงกระบอกนะคะ ต้องเป็น delta x เนาะ แสดงว่าเรากำลังจะ integrate เทียบแกน x นะคะ ก็จะใช้เป็น dx วางไว้ก่อนเลยด้านหลังนะคะ เพราะงั้นขอบเขตของการ integrate ก็ต้องเป็นขอบเขตของค่า x เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะดีตรงที่แบบเราไม่ต้องไปนั่งหาขอบเขตเองนะคะ เพราะว่าเราสามารถใช้ขอบเขตของเส้นตรงสองข้างเนี่ยมาเป็นขอบเขตของค่า x ได้เลย ก็จะเป็นการ integrate ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง โอเคเนาะ อ่ะ ที่เหลือก็คือค่าเติมว่าใครคือรัศมีใครคือค่า h นะคะ รัศมีของเราในที่นี้ก็คือธรรมดาเลยคือค่า x ตรงๆ ถูกไหม เพราะว่ามันคือเส้นสีส้มนะคะ ที่ยาว x เนาะอ่ะแสดงว่ารัศมีพี่เติมเป็น x นะคะ คนนี้คือ r คราวนี้ความสูงนะคะ ความสูง ความสูงก็คือ อันนี้เป็นค่าของฟังก์ชันปกติเลยอะใช่ปะมันก็คือเป็นค่า y อะแต่ว่า y คือ x กำลังสามไง แสดงว่าความสูงของพี่เนี่ยก็คือเอ่อ x กำลังสามได้เลยนะคะ คราวนี้มองเป็นให้ ก็เสร็จแล้วนะคะชีวิต จี จี easy มากปึ๊บ เพราะฉะนั้นอันนี้แบบ integrate ง่าย เดี๋ยว integrate ให้ดูนิดนึงแล้วกัน อ่ะก็เป็น x กำลังสี่ dx เนาะ ตั้งแต่หนึ่งถึงสองนะคะสองพายหนึ่งส่วนห้า x กำลังห้านะคะสองถึงหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นสองพายสามสิบสองส่วนห้าใช่ไหม แล้วก็ลบด้วยหนึ่งส่วนห้านะคะ ก็จะเป็นสองพายสามสิบเอ็ดส่วนห้านะคะ ก็จะตอบหกสิบสองส่วนห้าพายเนาะ y โอเค ใครคิดเลขไม่ทัน เอิ่ม นั่งคิดช้าๆได้นะคะ อ่ะ แต่ว่าอันนี้พี่ไม่มีโพยอ่ะ แบบว่าเราฝาก recheck ด้วยนะ ใครแบบ เออ เห็นว่าพี่คิดเลขผิดก็บอกได้นะอ่ะพี่คิดเลขคิดเลขไวๆอ่ะ อ่ะ แต่ว่าที่สำคัญคือ integrate อันแรกนะคะ อ่านให้เข้าใจอันนี้ก็พอ y เท่ากับ x กำลังสามก็จะได้อะไรอย่างนี้ปึ๊บ y เท่ากับแปดนะคะ ก็จะเป็นเส้นตรงแนวนอนเนาะ y เท่าแปดนะคะ y เท่า x กำลังสามอ่ะ แล้วก็ x เท่าศูนย์นี่คือแกน y แสดงว่าเรากำลังจะหมุนคนนี้นะคะ รอบแกน x เนาะ รอบแกน x นะคะ แสดงว่าเปลือกทรงกระบอกเราจะหน้าตาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ทันไหม โอเค แสดงว่าตอนนี้ความหนานะคะของเปลือกทรงกระบอกต้องเป็น delta y ใช่ปะแสดงว่าเรากำลังจะ integrate เทียบตัวแปร y นะคะ เพราะงั้นก็หวานเจี๊ยบเลย เพราะว่าขอบเขตของตัวแปร y เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึงแปดเนาะ อ่ะ แสดงว่า volume ของเราก็คือใส่ขอบเขตเป็นศูนย์ถึงแปดนะคะ ตั้ง dy รอไว้เลย แล้วก็ใส่สอง pi นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเติม r กับ h กัน คราวนี้ตัวแปรเอ่อเจ้าตัวค่า r นะคะ ค่า r ก็จะเป็นเอ่อเส้นนี้เนาะ เส้นนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นความสูงนะคะ ก็คือเป็นค่า y ใช่ไหม เป็นค่า y แต่ว่าค่า y ตรงนี้เนี่ย อย่าลืมว่าเรากำลังจะ integrate เทียบตัวแปร y นะคะ แสดงว่าเราต้องการฟังก์ชันในเทอมของ x เนาะอ่ะก็คือเราจะต้องปรับเอ่อให้เป็นเขียน x in term ของ y อ่ะ ก็จะเป็น x เท่ากับรากที่สามของ y นะคะ หน้าตาแบบนี้ ใช่ไหมก็คือเอามาจากไอ้สมการเนี้ย แล้วก็จัด x เท่ากับนะคะ แสดงว่าความสูงของเราก็คือรากที่สามของ y เนาะ ซึ่งก็จะเป็นรัศมีของเรานะคะ อ่ะ คราวนี้มาดู เอ๊ะ wait พี่ทำอะไรผิดวะ เออโทษทีความสูงก็คือค่า y ตรงๆเลยนี่หว่า แต่ว่าอันนั้นมันไอ้นี่ความสูงของทรงกระบอก โทษที พี่พูดความสูงแล้วพี่ก็ใจนึกไปถึงอีกที่หนึ่ง มันคือความสูงของทรงกระบอกเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้ก็คือค่า y ธรรมดาปะไอ้สีส้มอะ ไอ้สีส้มคือค่า y ธรรมดาเนาะ ขอโทษค่ะ ค่า y ธรรมดาเลย แต่ว่า เออเจ้าตัวความสูงเนาะ จะต้องเป็น เอ่อ รากที่สามของ y ก็คือเป็นค่าของฟังก์ชันอะใช่ปะมันสูงตรงนี้ไง ลากตรงนี้ไปจนถึงตรงนี้นะคะ หลงแกนิดนึง แสดงว่าสรุปก็คือรัศมีเป็น y ใช่ปะ แล้วก็ความสูงเป็น เอ่อ รากที่สามของ y นะคะ คนนี้คือรัศมี คนนี้คือความสูงนะคะ ก็เสร็จแล้ว ที่เหลือก็ไปนั่ง integrate ตรงๆนะคะ อันนี้แบบอย่าลืมเปลี่ยนรากที่สามของ y ให้เป็น y กำลังหนึ่งส่วนสามก่อน integrate ด้วยนะคะ จะได้ไม่ลำบากชีวิตนะ นี้นี้ dy เนาะ แล้วก็เดี๋ยว spoil integrate นิดนึงแล้วกันเนาะ เผื่อน้องคนไหนทำต่อแล้วงงนะคะ y ยกกำลังสี่ส่วนสามใช่ปะ นี่นะคะ แล้วก็ไปใช้สูตร integrate ธรรมดาเลย โอเค ฝากไปทำต่อเนาะ คราวนี้อีกอันนึงก็ไม่มีอะไรมั้ง ก็แบบไปนั่งวาดกราฟเอานะคะ แล้วก็หาจุดตัดเนาะ เพื่อเป็นขอบเขตของการ integrate นะคะ เออ เดี๋ยวขอมาดูอันนี้นิดนึงดีกว่า ก็คือเป็นการ integrate เทียบกับเส้นอื่นนะคะ ที่ เออโทษที เป็นการหมุนเทียบกับแกนอื่นนะคะ ที่อาจจะไม่ใช่แกน x แล้วก็แกน y อันนี้เดี๋ยวขอแอบเฉลยไวๆ อันแรกเป็น y เท่ากับ square root x เนาะ หน้าตากราฟอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นพาราโบลาซีกบน แล้วก็ เอ่อ bound ด้วย y เท่าศูนย์นะคะ ก็คือแกน x เนาะ แล้วก็ x เท่าหนึ่งนะคะ x เท่าหนึ่งก็คือหน้าตาอย่างนี้ แสดงว่า area ที่เรากำลังจะเอาไปหมุนเนี่ย ก็คือตรงนี้ค่ะ แล้วก็หมุนรอบแกน x เท่ากับลบหนึ่งเนาะ แกน x เท่าลบหนึ่ง สมมติหน้าตาอย่างนี้ เป็นเส้นตรงแนวตั้งนะคะ แสดงว่าเปลือกทรงกระบอกของเราเนี่ย อันนี้พี่วาดรูปใหญ่ไปไหม ขอ reduce นิดนึง ลดสเกลนิดนึง อ่ะ แสดงว่าเปลือกทรงกระบอกของเราเนี่ย หน้าตาแบบจะหน้าตาแบบประมาณนี้ คราวนี้อาจจะต้องระวังเรื่อง radius กับ height ละ ถ้าเป็นเอ่อทรงกระบอกนะคะ เอ่อที่แบบว่าหมุนไม่ได้รอบแกน x แกน y เนาะ อ่ะ มาอันดับแรกนะคะ เปลือกทรงกระบอกเนี่ยเหมือนเดิมเลย ไปดูก่อนว่า integrate เทียบใครนะคะ เปลือกทรงกระบอกคือ delta x เนาะ แสดงว่า volume ของเราเนี่ยจะต้อง integrate เทียบตัวแปร x นะคะ เทียบตัวแปร x ก็หวานเจี๊ยบเลย เพราะว่ามีขอบเขตของการ integrate x อยู่แล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งเนาะ ที่เหลือก็คือแค่ต้องเติมรัศมีกับ height นะคะ คราวนี้รัศมีเนี่ยดูดีๆนะคะ มันคือตรงนี้ ใช่ปะอ่ะ ตรงนี้เนี่ย let's say มันคือค่า x นะคะ แต่ว่า เอ่อ ค่า x ของเราเนี่ย มันต้องบวกเข้าไปอีก หนึ่ง ด้วยถูกไหมเออ เพราะว่าตรงนี้มันยาว หนึ่ง นะคะ แสดงว่าสุดท้ายแล้วรัศมีของเราเนี่ยจะเป็น x บวก หนึ่ง ทันปะ หรือว่าถ้าใครถนัดเอาซ้ายลบขวาก็ได้นะคะ ทางซ้ายคือค่า x ใช่ไหม ทางขวาคือลบหนึ่งเนาะ เพราะงั้นซ้ายลบขวาก็จะเป็น x ลบลบหนึ่ง มองอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่ามองง่ายๆก็แค่มองว่าแบบตรงนี้เป็น x ใช่ปะ ตรงนี้อีกหนึ่งไง เออ แสดงว่ารัศมีก็คือ x บวกหนึ่งเนาะ แสดงว่าเส้นสีส้มของเราเนี่ยยาว x บวกหนึ่งนะคะ ในขณะที่ความสูง อ่ะ ความสูงคือค่าของฟังก์ชันเนาะ ค่าของฟังก์ชันนะคะ ก็คือ square root x นั่นเอง ก็เสร็จแล้ว ง่ายๆเนาะ แค่อาจจะแบบต้องระวังนิดนึงนะคะ สติเยอะๆ เวลาเรา list ว่า เวลาเรา list ว่าใครคือ x ใครคือ โทษที เวลาเรา list ว่าใครคือรัศมี เวลาเรา list ว่าใครคือ height นะคะ โอเค ก็เสร็จแล้ว ฝากไป integrate ต่อเองเนาะ